ปาดค่อยๆ ปาดเรื่อยๆ ปาดแบบเนี้ย ให้ผมทุกเส้นมันเชื่อมกันทั้งหัว มันจะเรียบร้อย แล้วก็วีเช็คมันจะเริ่มเป็นกอเลยเห็นไหม มองเป็นกอนี่เอา มองนี่เป็นกอนะ มองนี่เป็นกอ เขารู้เลยว่ามันเป็นกอ แสดงว่าผมสองระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้บ่เท่ากัน
ช่างบูมเรียนตัดผม
เห็นไหม บ่เท่ากัน อันนี้จะสั้นกว่า อันนี้จะยาวกว่า เขายกปาด ปาดตรงที่มันยาว
จะขึ้นมหาลัยปีนี้แล้ว
มันเริ่มกลืนกันละ
จะไปเปิดร้านเรียน เรียนด้วย ทำงานไปด้วย ดูทรงผมช่าง อันนี้หนูทดลอง
ค่อยๆ เล็มมา ถ้าเล็มลึกอาจจะแหว่ง
หนูทดลอง กำลังเรียนตัดผม
ลุงต้อมเด้อตัด
ครั้งแรก
มันจะทำขีดทำอะไร
ก็ต้องใช้เวลาหน่อย กำลังเรียน หัวละ 3 ถึง 4 ชั่วโมง
ขึ้นมาจอด
มาจอด
นี่ช่าง
ไล่
เอาสามถุง
ตั้งใจมาก
ไล่ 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 ล็อก
อันนี้ก็คือบ่
อันนี้เขายกให้แนว
แนวเป็นหลังเขาอะ
นานๆ จะมีเหยื่อ
ข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้ มันนี่ไม่เครื่องมันเนี่ย มันจะไปยากเนี่ย มือเขามันผิดธรรมชาติเนี่ย เขาไปทางเนี่ย เขาขึ้นแบบนี้ ขึ้นแบบนี้ เขาเชื่อมกับไอ้เวลาเขาเชื่อม
อันนี้ช่างมาสอนโดยตรง ช่างเขาก็จะฝีมือหน่อย
ตรงนี้เขาสไลด์มาแล้วก็สะบัดเชื่อม สะบัดเชื่อม ค่อยๆ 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 ไปทีละนิด จนมันเงาลงเข้าที่ มันก็ไหลไหลไปเรื่อย แล้วก็ไปอย่างนี้
ต่อจากไกด์ลงไป
ใช่ ใช่ มันจะเป็นไกด์ของมันอยู่ เขาเอาไกด์จากที่เขาตัดแล้วล่ะ มาเชื่อมเนี่ย เชื่อม นี่ครับ ค่อยๆ ที่ตัวเข้าใจว่ามันเป็นทรงโค้งในหัวเรา มันจะเป็นผมมาแบบนี้ใช่ไหม ที่เขาตัดมาแบบนี้แล้วใช่ไหม นี่เราต้องขยับไปเรื่อยๆ เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราขยับไปเรื่อยๆ เพราะตัวมันเริ่มใหม่มองนี้เลย มันจะบ่เท่ากัน ผมก็ค่อยเชื่อม
กำลังเรียนรู้ไปนะคะ
ถ้าเฮามารัดนี่เลย เฮาจะบ่รู้ว่าไกมันยาวแค่ไหน มันจะตัดขาด ถ้าเชื่อมตรงนี้ เชื่อมตรงนี้ อันนี้เราตัดไปแล้วอยู่ไหน เราตัดไปแล้วอยู่ไหน
เรียนตัดผมครั้งแรกก็จะเข้าใจยากหน่อย
อันนี้หวีแนบลงไป
ช่างมาสอนโดยตรง สั่งมาจาก
ขยับไปเรื่อย
นี่ก็ยก
ยกซาลอนเนี่ย
ยก
ก็เลยเราเมื่อกี้นี่
อ๋อเหรอ
ปาดเลย ปาด ปาดเลย พอขึ้นไกเสร็จแล้วอ่ะ มันต้องเร็ว เฮาถอยฟันมาถึงทางสะบัด พอขึ้นไกเลย สะบัด
เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะคะ
ปาดข้อมือปกติ
สงสัยหลานจะตกใจตื่นกล้อง
ให้มันกินนี่
เดี๋ยวผมจะแว่ง เอา มีลูกค้ามาให้ทดลองอีกหนึ่งหัว
เจ้าก็จิกคอเลย
ตอนนี้ 1 ชั่วโมงผ่านไปยังไม่เสร็จนะ <laughs> นั่นกำลัง
เอาแบบยู้ขึ้นยู้ขึ้นด้วยนะ ยู้แล่นขึ้นเทิง ยู้แล่นขึ้นเทิง
รัดเลย
อันนี้จะทำลายหรืออะไร
ยู้แล่นขึ้นเทิง ยู้แล่นขึ้นเทิง
ให้ลูกเรียนไปเรียนมาพ่อก็อยากเรียนด้วย
อันนี้เรียนแลกวิชาซ่อมรถได้บัดนี้
<laughs> สิได้ซ่อมรถนำแล้ววะ
สบายดีเดียว
เรามาส่งนั้นเนาะ
อันนี้ทรง ลูกค้าบอกเอาสกินเฮด
บัดนี้คือตอน
อันนี้ลองทรงหรือเปล่า
สร้างไกด์ที่สองในการ
รอดอ
สไลด์ฟันมาสุด นี่มันสไลด์ฟันอะไรครับ เอาสไลด์มานี่เอาขึ้นเฟส
ตัวนี้ฟิตไปได้ตัวนี้
นี่นะครับ เดี๋ยวเอา
ลอง ตรงนี้จะเรียนยากหน่อย
อันนี้สะบัดให้มันเป็นขอบครับ ขอบในการเฟด
สกินเฮดนี่จะง่ายหน่อย ไถอย่างไว
เดี๋ยว เจ้าสะบัดสะบัดให้มันเป็นขอบไว้ประมาณนิ้วหนึ่ง
ช่างใหญ่มาสอนถึงที่ พ่อกับลูกจัดไปเลย <laughs> เรียนทั้งพ่อทั้งลูก
ให้มันประมาณข้อมือ
อันนี้ใกล้จะเสร็จยัง
สะบัดอะ สะบัด
<laughs> ช่างนี่
เสร็จแล้วค่ะ แต่ข้างบน
ด้านบนมันยังหนาอยู่นะ
ข้างบน
ด้านบนผมยังยาวอยู่
ข้างบนเขาเรียกซอย
ทำสกินเฮดรถเป็นหยัง <laughs> จะได้เสร็จไว อันนี้
อันนี้ข้อมือ
อันนี้กำลัง
กินแค่ข้อมือ
ทำทรงอยู่
ทรงรอดอคือเป็นนั้นค่ะ
ทรงใกล้เคียงก่อนไหม
ข้างบนก่อน
เรียน
เอาจากข้างตรงไหนอ่ะ
เรียนไปเรียนมาเดี๋ยวผมหมด
ผมเหมือนเหรอ
ผมหมดหัว
ผมเหมือนแล้วก็เลี้ยวหัวไงนิดเลย
เอาเราช่างฝึกหัดจะไม่เก่งเดี๋ยวค่อยมาดูตอน
เราไปตัดกระโหลกศีรษะก่อน
ตัดเสร็จแล้วกันค่ะ
ตามเส้นผม
ได้แล้ววะ
เดี๋ยวผม
เอาทรงนี้ อันนี้ผมสั้นก็จะง่ายหน่อยเนี่ยเอาช่างใหญ่
นั่นน่ะวัดมือสร้างมาเจ็บๆเลยเนาะ
เตรียม อันนี้ผมสั้นกว่าก็จะเสร็จไวกว่า
ไอ้ดำก็ทรงนี้เนาะ
ทรงร้อนที่
อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เริ่มเป็นทรง เริ่มสวยแล้ว แต่งทรงคิ้วเหมือนช่างไหมนี่ เอาช่างเอาข้างเดียว ลูกค้าเอาสองข้างลวดคิ้ว <laughs> ทำคิ้วแว่ง
มันก็ได้เอาตุ้มหูมาเสื้อพูดเลยว่า เป็นวัยรุ่นเนาะ
สั้นมันที่เดียวนั่งหัว
เริ่มเป็นทรงแล้ว ตอนด้านหน้ายาว
ขนาดสร้างบุญจับผมขนาดงาม
อันนี้
งามแล้วงามแล้วเอารถมีซอยอยู่70
เรียนไว้
ยังบ่แล้วเนี่ย
เรียนไว้น้องกำลังจะเข้ามหาลัยพ่อแม่ให้เรียนไว้ให้ไปหาเงินเรียนเอง
บาร์เบอร์เลยบ่
จะเปิดร้านบูมบาร์เบอร์ โทรศัพท์ก็ซ่อมเป็นนะ
เอาเพิ่มฝุ่นอีก
บาร์เบอร์โฟน เอาทั้งโทรศัพท์ทั้งตัดผม
นอนฟันมาแล้วลอยลงตัดปุ๊บเลยเนาะ
มันก็ได้ห้าคนมาทำความสะอาดเนี่ยพร้อม
เรียนเย็บผ้ากับอาเตอร์ด้วยไหมเนี่ย จะได้เปิดเป็นสามอย่างเอามันครบวงจร เย็บผ้าด้วย
แก้วว่าผมน่าเรื่องเหลืองเรียนบ้า
อะไรเนี่ยปกครองมือหนึ่งสมัคร
ตอนนี้ช่างใหญ่เก็บรายละเอียดให้นะคะ
อันนี้เราตั้งฉาก แล้วก็เลาะให้มัน เพราะเราดูจากข้างๆมันจะเสมอ
น้องบูมจะไป เรียนต่อม.ราชภัฏเนาะ ราชภัฏสารคาม ลูกค้าทางสารคามรอเลย <laughs> เผื่อเปิดเทอมนี้ชำนาญ เปิดร้านได้ หาค่าเทอมเรียนเอง
ไปมวสแล้ว
ไม่เข้าแล้วบ่ราชภัฏไม่ได้เข้าบ่
เข้ามวส
ลงมาดูดิ มนยัง ดูจากข้างๆแล้วกันเห็นไหม
มนละ
มนเลยนะโอเค
โอเคดูดีแล้วนะคะ
ตรงนี้ก็ยังนิดนึงอ่ะเอาลงเข้ามาดูเนี่ยจะเห็นว่า
ช่างใหญ่เก็บรายละเอียดให้
การตัดไอ้รองทรง
ตอนนี้2 ชั่วโมงผ่านไป
ถ้าลูกค้า
ต้องทำใจ
ไว้ขอบถ้าไว้ขอบนี่ก็ต้องไปให้มันขอบมันไว้
มันจะเป็นเหลี่ยมมาเนี่ย
ถ้ามันไว้ขอบมันรองทรง
มันจะเป็นฉากมันเนี่ยพี่ถ้าไว้ขอบ
ฉากเลยขอบเขาก็ต้องเก็บมันมนแต่ว่าส่วนมาก เขาก็จะตัดให้มันมนมันจะสวยกว่า
เพราะว่ามันฉากอะ
กำลังฝึกตัดผมครั้งแรกก็จะนานหน่อย
นี่คือโอเคแล้วครับการขอบ
ลูกค้าทางสารคามเตรียมตัวรอได้เลย เสร็จยัง อันนี้
ไว้เพื่อนนะโอเคแล้ว
ถือว่าเสร็จแล้วเนาะไหน
ดูดีแล้วดูดี
การขอบ
ลูกค้าพอใจไหม
ยัง แล้วก็โอเคแล้ว
ลูกค้าพอใจแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เสร็จแล้วบน เสร็จแล้ว80 บาท
<laughs> ลูกค้าทางสารคาม รออุดหนุนได้เลย
นะ